รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่นิ้งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Be Nice science นะคะ กับตอนที่ชื่อว่าสารอาหาร You are what you eat นะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ ให้น้องๆไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยนะคะ ข้อ 1 น้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด ย่อยสารอาหารประเภทใดได้ดีที่สุด ข้อ 1 ไขมัน ข้อ 2 โปรตีน ข้อ 3 คาร์โบไฮเดรต ข้อ 4 วิตามินและเกลือแร่ ข้อ 2 เมื่อรับประทานสเต็กเนื้อสันกับมันฝรั่งเผา จะเกิดการย่อยทางเคมีครั้งแรกที่บริเวณใด และย่อยด้วยเอนไซม์ชนิดใดตามลำดับ ข้อ 1 ที่ปาก และน้ำย่อยอะไมเลส ข้อ 2 ที่ปาก และน้ำย่อยน้ำลาย ข้อ 3 ที่ลำไส้เล็ก และน้ำย่อยอะโลเพกติน ข้อ 4 ที่กระเพาะอาหาร และน้ำย่อยอะไมเลส ใช้ข้อมูลจากตารางตอบคำถามข้อ 3 และ 4 ข้อ 3 จากตารางอาหารชนิดใดที่มีปริมาณสารอาหารคล้ายกับอาหารประเภทปลา ข้อ 1 A ข้อ 2 B ข้อ 3 C ข้อ 4 D ข้อ 4 จากตารางอาหารชนิดใดเหมาะสมสำหรับเสริมสร้างกระดูกและฟัน ข้อ 1 A ข้อ 2 B ข้อ 3 C ข้อ 4 D ข้อ 5 ใช้ตารางตอบคำถามต่อไปนี้ สารอาหารใดจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเท่านั้น ข้อ 1 A และ D ข้อ 2 B และ C ข้อ 3 C และ D ข้อ 4 A และ D ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องสารอาหารนะคะ เราก็มาดูระบบย่อยอาหารของมนุษย์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะคะ อันแรกเลยพออาหารเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราก็จะต้องผ่านปากนะคะ จากนั้นก็ไปยังหลอดอาหารนั่นเองนะคะ จากนั้นก็จะลงสู่กระเพาะอาหารนะคะ ไปที่ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละส่วนประกอบเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะลำดับแรกเลยก็คือปากนะคะ ปากก็จะเป็นอวัยวะส่วนแรกที่ใช้ในการย่อยอาหารนะคะ ซึ่งบริเวณปากเนี่ยเราก็จะมีทั้งการย่อยอาหารที่เป็นเชิงกลนะคะ แล้วก็เชิงเคมีนั่นเองนะคะ ในปากของเรานะคะก็จะมีฟันเนี่ยที่ช่วยในการบดอาหารให้เป็นชิ้นที่เล็กลงนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นนะคะที่ช่วยในการคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะคะ ซึ่งภายในน้ำลายของเราเนี่ยก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไมเลสนะคะ ที่ใช้ในการย่อยอะไมโลสนะคะ ก็คือย่อยแป้งเนี่ยให้กลายเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ ในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นส่วนของหลอดอาหารนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะก็จะมีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรนะคะสำหรับหลอดอาหารนะก็จะมีการย่อยเชิงกลนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้จะมีการบีบอาหารนะคะ ให้ค่อยๆไหลเข้าสู่กระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนที่3นะคะก็คือตับและตับอ่อนนะคะ ตับและตับอ่อนเนี่ยไม่ได้ช่วยย่อยอาหารนะ แต่ว่าตับและตับอ่อนเนี่ยจะผลิตน้ำดีนะคะ ซึ่งน้ำดีเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในถุงน้ำดี เอาไว้ใช้ในการย่อยไขมันต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนที่4นะคะก็คือกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยก็จะมีการย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมีนะคะ เชิงกลก็คือจะมีการบีบย่อยของกระเพาะอาหารนะคะ ให้อาหารเนี่ยมันมีการถูกบีบให้เล็กลงนั่นเองนะคะ แล้วก็เชิงเคมีก็คือในกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะมีน้ำย่อยนะคะ ที่ย่อยอาหารให้นิ่มลง และมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซินที่เอาไว้ย่อยโปรตีนด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เราก็จะมีการต่อเข้ากับลำไส้เล็กนะคะ ระหว่างลำไส้เล็กกับกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะมีหูรูดป้องกันไม่ให้อาหารเนี่ยไหลจากลำไส้เล็กย้อนกลับมาสู่กระเพาะอาหารด้วยค่ะ ส่วนที่5นะคะก็คือลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กจะเป็นบริเวณที่มีความยาวมากที่สุดในร่างกายแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เขาจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือไขมันนะคะ และดูดซึมอาหารเข้าสู่หลอดเลือดด้วยค่ะ ส่วนบริเวณที่6นะคะก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลำท่อกลวงนะคะที่มีขนาดใหญ่ มีกล้ามเนื้อหูรูดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ในการย่อยอาหารนะคะ ตรงบริเวณส่วนนี้นะคะจะใช้ในการขับถ่ายกากใยอาหารที่เหลือจากการย่อยอาหารนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูอาหารกันนะคะว่าในอาหารเนี่ยจะมีสารอาหารอะไรบ้าง และแต่ละชนิดเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ และแต่ละอันเนี่ยเราสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูนิยามของคำว่าอาหารก่อนนะคะ อาหารเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง อาหารก็จะเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของทั้งคนสัตว์และก็พืชด้วยนะคะ หากสิ่งมีชีวิตได้รับอาหารอย่างถูกวิธีนะ เราก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยเขาก็จะให้สารอาหารนะคะ สารอาหารคืออะไรนะ สารอาหารก็คือเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในอาหารนะคะ ที่เราทานเข้าไปแล้วนะ ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งสารอาหารนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายนะคะ และสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานกับร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายนะคะ ก็จะมี3ประเภทใหญ่ๆ ก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานกับร่างกายนะคะ ก็จะเป็นวิตามินและเกลือแร่นั่นเองค่ะ สารอาหารกลุ่มแรกนะคะที่ให้พลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะสามารถจำแนกออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว โมเลกุลคู่ แล้วก็น้ำตาลหลายๆโมเลกุลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้พี่นิ้งจะขอโฟกัส 2 กลุ่มแรกเป็นหลักนะ อันแรกเลยก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนั่นเองนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตกลุ่มที่มีขนาดเล็กที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้ที่เราควรรู้จักก็คือกลูโคส ฟรุกโตส และกาแลคโตสนั่นเองนะคะ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ก็คือเกิดจากการนำน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมารวมกันนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะ อันแรกก็คือน้ำตาลมอลโตสนั่นเองนะคะ น้ำตาลมอลโตสเนี่ยก็จะเกิดจากการนำน้ำตาลกลูโคส2โมเลกุลมารวมกันนะคะ อันที่2ก็คือน้ำตาลซูโคสนะคะ ซูโคสก็จะเกิดจากการนำน้ำตาลกลูโคสมารวมกับน้ำตาลฟรุกโตสนั่นเองนะคะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือน้ำตาลแลคโตสนั่นเองค่ะ แลคโตสก็คือจะเป็นการนำกลูโคสมารวมกับกาแลคโตสนั่นเองนะคะ และในกลุ่มที่3นะคะก็คือจะเป็นน้ำตาลหลายโมเลกุล หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่าโพลีแซคคาไรด์นั่นเองนะคะ ในกลุ่มนี้นะคะเราอาจจะเรียกอีกอย่างว่าแป้งนั่นเองนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการนำกลูโคสเนี่ยมาต่อกันจนกลายเป็นสายยาวนั่นเองค่ะ คราวนี้หน้าที่ของคาร์โบไฮเดรตนะมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายนะคะ โดยที่คาร์โบไฮเดรต1 กรัมจะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่เลยนะคะ และอันที่2ก็คือเป็นโครงสร้างสำคัญของเส้นใยอาหารด้วยค่ะ สารอาหารที่ให้พลังงานกลุ่มที่2นะคะก็คือไขมันนั่นเองค่ะ ซึ่งไขมันนะคะก็จะเกิดจากการรวมตัวกันของกรดไขมันกับกลีเซอรอลนั่นเองนะคะ ซึ่งไขมัน 1 กรัมนะคะ จะให้พลังงานสูงถึง 9 กิโลแคลอรี่เลยนะคะ คราวนี้ไขมันเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือไขมันที่อิ่มตัวและไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั่นเองนะคะ เรามาดูที่กรดไขมันอิ่มตัวกันนะคะ ไขมันอิ่มตัวนะก็จะมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะเหม็นหืนยากนะคะ แล้วก็จะพบในสัตว์มากกว่าในพืชนะคะ แล้วก็พบในน้ำมันมะพร้าวนั่นเองนะคะ ในขณะที่ไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ จะเป็นไขมันที่เหม็นหืนง่ายกว่านะ ซึ่งไขมันประเภทนี้จะพบในพืชมากกว่าในสัตว์นะคะ แล้วก็จะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องด้วยค่ะ หน้าที่ของไขมันนะคะมีอะไรบ้างนะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายเช่นกันนะคะ จะเป็นแหล่งที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ และที่สำคัญนะไขมันเนี่ยยังทำหน้าที่ในการละลายวิตามินบางชนิดได้แก่ A D E และก็ K ด้วยค่ะ สารอาหารกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่มของโปรตีนนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีความสำคัญกับร่างกายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อหรือสารพันธุกรรมนะคะ โดยที่หน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนเนี่ยเขาจะชื่อว่ากรดอะมิโนนั่นเองนะคะ โปรตีน 1 กรัมนะคะ จะให้พลังงานเท่ากับคาร์โบไฮเดรตเลยก็คือ 1 กรัมจะให้ 4 กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เขาก็มีการค้นพบว่ากรดอะมิโนที่สำคัญนะคะ จะค้นพบแล้วทั้งหมด 20 ชนิดนะคะ จะแบ่งออกเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญและไม่สำคัญนะคะ กรดอะมิโนที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายของเราไม่สามารถสังเคราะห์เองได้นะคะ จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเท่านั้น ในขณะที่กรดอะมิโนที่ไม่สำคัญนะคะ ก็คือจะเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์เองได้ ไม่จำเป็นต้องรับจากสารอาหารค่ะ หน้าที่สำคัญของโปรตีนนะคะมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ อันที่2นะคะก็คือเป็นโครงสร้างและเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ 3 เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายค่ะ 4 นะคะก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์นะคะ และ 5 เป็นโครงสร้างของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าในอาหารหนึ่งๆเนี่ยมีสารอาหารอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็คือเราสามารถทดสอบได้ตามนี้เลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราจะทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกนั่นเองนะคะ โปรตีนเราจะทดสอบด้วยสารละลายไบยูเลตและไขมันนะคะ เราสามารถทดสอบด้วยกระดาษนั่นเองนะคะ ถ้าเราทดสอบคาร์โบไฮเดรตนะคะ ด้วยสารละลายเบเนดิกนะคะ เบเนดิกเนี่ยจะใช้ในการทดสอบน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนั่นเองนะคะ ถ้าในสารอาหารนั้นๆ มีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือโมเลกุลคู่ก็ได้นะคะ ยกเว้นซูโครสนะคะ จะสามารถเปลี่ยนสีของสารละลายเบเนดิกจากสีฟ้าใสนะคะ กลายไปเป็นตะกอนแดงอิฐนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทดสอบโปรตีนอย่างที่บอกไป เราจะทดสอบด้วยสารละลายไบยูเลตนะคะ ซึ่งถ้าสารอาหารนั้นๆ มีโปรตีนอยู่นะคะ เขาจะเปลี่ยนจากสารละลายสีฟ้าใสนะคะ กลายไปเป็นสีม่วงนั่นเองนะคะ และอันที่3นะคะ ไขมันเราจะทดสอบด้วยการถูด้วยกระดาษไขนั่นเองนะคะ ถ้ากระดาษไขมีการเปลี่ยนเป็นกระดาษที่โปร่งแสงขึ้นนะคะ ตรงนี้แสดงว่ามันมีไขมันเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดน้องๆอยากทดสอบแป้งนะคะ แป้งสามารถทดสอบได้ด้วยสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ ปกติแล้วสารละลายไอโอดีนเนี่ยเขาจะมีสีเหลืองๆน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่สารประกอบนั้นหรืออาหารนั้นๆ มีแป้งเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วย เขาจะเปลี่ยนสีสารละลายไอโอดีนเนี่ยไปเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มเมื่อไหร่แสดงว่าตรงนั้นน่ะมีแป้งเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยนะคะ สารอาหารกลุ่มถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ให้พลังงานนะคะ นั่นก็คือวิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะ วิตามินก็คือจะเป็นสารอาหารนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นปกตินั่นเองนะคะ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินปริมาณแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าขาดไม่ได้นะคะ ซึ่งวิตามินเนี่ยพบมากในผักและก็ผลไม้นั่นเองค่ะ วิตามินนะคะสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถละลายในน้ำนะคะ กับเป็นกลุ่มที่สามารถละลายในไขมันนั่นเองนะคะ กลุ่มที่ละลายในน้ำมี B แล้วก็ C นะคะ ส่วนกลุ่มที่ละลายในไขมันก็คือวิตามิน A D E แล้วก็ K สำหรับวิตามิน B1 นะคะ ก็จะช่วยในการบำรุงประสาทและสมองนะคะ วิตามิน B2 นะคะ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ วิตามิน B3 นะคะ ช่วยในการสังเคราะห์กรดไขมันนั่นเอง วิตามิน B6 นะคะ ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ และวิตามิน B12 นะคะ ก็เป็นส่วนประกอบในการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะ ส่วนวิตามิน C นะคะ ก็จะเป็นวิตามินนะคะ ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และป้องกันเลือดออกตามไรฟันด้วยค่ะ คราวนี้เราไปดูวิตามินที่ละลายในไขมันกันค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือวิตามิน A นะคะ วิตามิน A เนี่ยก็จะช่วยในการบำรุงสายตานะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของผิวหนังนะคะ วิตามิน D นะคะก็ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ และช่วยดูดซึมแคลเซียมด้วยค่ะ วิตามิน E นะคะก็ช่วยให้ระบบสืบพันธุ์สามารถเจริญได้ตามปกตินะคะ และช่วยทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ส่วนวิตามิน K นะคะ ก็จะช่วยให้เลือดของเราแข็งตัวเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ และอาหารกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มของแร่ธาตุนั่นเองนะคะ แร่ธาตุเนี่ยก็จะช่วยควบคุมการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ ให้สามารถทำงานได้เป็นปกติเลยนะคะ ร่างกายเนี่ยต้องการเพียงเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบในผักผลไม้และก็เนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ แร่ธาตุที่สำคัญได้แก่อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือแคลเซียมนะคะ แคลเซียมเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟันนะคะ2นะคะก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสจะช่วยสร้างเซลล์สมองและประสาทนั่นเองค่ะ 3 คือโพแทสเซียมนะคะ จะช่วยควบคุมการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ 4 เหล็กจะเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงค่ะ และ 5 นะคะ ไอโอดีน จะเป็นองค์ประกอบของฮอร์โมนและต่อมไทรอยด์นั่นเองค่ะ สัดส่วนที่บริโภคอาหารที่เหมาะสมนะคะ คาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนต่อไขมันนะคะ ควรจะเป็น 40 ต่อ 30 ต่อ 30 ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันว่าความต้องการพลังงานและอาหารของแต่ละอายุวัยส่วนสูงน้ำหนักและอาชีพเนี่ยโดยทั่วไปนะคะ เขาต้องการพลังงานเท่าไหร่กันบ้างนะคะเราก็จะเห็นว่าเด็กอายุ 6 จนถึง 12 ปีเนี่ยก็จะต้องการพลังงานอยู่ในช่วง 1,600 จนถึง 1,800 กิโลแคลอรี่นะคะ ในขณะที่วัยรุ่นนะคะ 12-25 ปีเนี่ยก็จะต้องการพลังงานมากขึ้นเป็น 2,000 จนถึง 2,200 กิโลแคลอรี่นะคะ พอมาเป็นผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะต้องการพลังงานมากขึ้น และผู้สูงอายุนะคะ จะมีความต้องการพลังงานลดลงอยู่ในช่วง 1,600 จนถึง 1,800 แคลอรี่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นนักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะมีความต้องการสารอาหารจนถึง 2,400 กิโลแคลอรี่ได้เลยนะคะ สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อการแพ้อาหารนั่นเองนะคะ การแพ้อาหารก็คือจะเป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ที่แสดงออกทางร่างกาย หลังจากที่เราได้รับสารอาหารชนิดนั้นๆเข้าไปนะคะ ซึ่งอาการที่มักแสดงออกมามีอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คืออาการทางผิวหนังนะ เช่นอาจจะมีลักษณะตาบวม ปากบวม หรือผื่นขึ้นนั่นเองนะคะ 2 นะคะ อาการทางระบบทางเดินอาหารนะคะ เช่นอาจจะมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนออกมานะคะ 3 นะคะ อาการทางระบบหายใจนะคะ เช่นคัดจมูกหรือมีน้ำมูกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ อาการทางระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ เช่นหน้ามืดนั่นเองค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เนื้อหาก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ ข้อ 1 น้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด ย่อยสารอาหารประเภทใดได้ดีที่สุด ข้อ 1 ไขมัน ข้อ 2 โปรตีน ข้อ 3 คาร์โบไฮเดรต ข้อ 4 วิตามินและเกลือแร่ คำตอบคือข้อ 2 โปรตีน ข้อ 2 เมื่อรับประทานสเต็กเนื้อสันกับมันฝรั่งเผา จะเกิดการย่อยทางเคมีครั้งแรกที่บริเวณใด และย่อยด้วยเอนไซม์ชนิดใดตามลำดับ ข้อ 1 ที่ปาก และน้ำย่อยอะไมเลส ข้อ 2 ที่ปาก และน้ำย่อยน้ำลาย ข้อ 3 ที่ลำไส้เล็ก และน้ำย่อยอะโลเพกติน ข้อ 4 ที่กระเพาะอาหาร และน้ำย่อยอะไมเลส คำตอบคือข้อ 1 ที่ปากและน้ำย่อยอะไมเลส ใช้ข้อมูลจากตารางตอบคำถามข้อ 3 และ 4 ข้อ 3 จากตารางอาหารชนิดใดที่มีปริมาณสารอาหารคล้ายกับอาหารประเภทปลา ข้อ 1 A ข้อ 2 B ข้อ 3 C ข้อ 4 D คำตอบคือข้อ 1 A ข้อ 4 จากตารางอาหารชนิดใดเหมาะสมสำหรับเสริมสร้างกระดูกและฟัน ข้อ 1 A ข้อ 2 B ข้อ 3 C ข้อ 4 D คำตอบคือข้อ 4 D ข้อ 5 ใช้ตารางตอบคำถามต่อไปนี้ สารอาหารใดจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเท่านั้น ข้อ 1 A และ D ข้อ 2 B และ C ข้อ 3 C และ D ข้อ 4 A และ D คำตอบคือข้อ 3 C และ D เป็นยังไงกันบ้างคะทำแบบทดสอบได้ไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อาหารเนี่ยมันก็มีทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะคะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเลือกรับประทานอาหารเฉพาะที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเลือกรับประทานอะไรมันก็จะเป็น you are what you eat นะคะสำหรับตอนนี้นะคะพี่นิ้งก็หมดเวลาแล้วเนาะเจอกันในตอนต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมกันนะคะ พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปละบ๊ายบาย